ครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว สวนทุเรียนนะครับดูบรรยากาศ และความเปลี่ยนแปลง ของแต่ละเดือน วันนี้ก็ วันที่ 29 นะครับมีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับ เมื่อวาน วันที่ 28 ประมาณบ่ายๆนะก็ เกิด เขาเรียกโศกนาฏกรรม ขึ้นตึกถล่มในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ดูข่าวแล้วก็ เอาใจช่วย ทุกๆคนนะครับที่ประสบ อุบัติเหตุ ผู้ที่ขายแรงงานนะครับเหมือนเรา เหมือนผมนะครั้งหนึ่งเราก็เคย ทำงานก่อสร้างนะครับ เป็นช่างเชื่อม นะครับเราก็รู้อยู่ว่ามันอยู่ ในที่สูงแล้วใครจะคิดว่า มันลงไม่ทันหรอกมันสูงมันข่าวมันยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน20 กว่าชั้นหรือ30 ชั้นนะครับ เป็นอะไรก่อสร้าง สำนักตรวจเงินสตง.นะครับ ก็เสียหายเยอะอยู่ แต่มันก็ระบบบริษัทมันก็มีประกันแหละครับ แต่ทีนี้ ครอบครัวของผู้ประสบภัยเนาะผู้ขายแรงงานด้วยกัน นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเราก็ต้องสู้กันต่อไป เหมือนผมก็สู้กันไปตามแต่ สภาวะ และก็ การสั่งสมของแต่ละคนเนาะ บางทีบางครั้งเรา นับถือ ศาสนาพุทธ นะเราก็พูดในเรื่องของศาสนาพุทธ มันก็มี เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ เมื่อดับแล้วก็จบ <laughs> เราจะเข้าเรื่องไปเรื่อยแล้วนี่ดูบรรยากาศสวนทุเรียนนะครับรอบ3 ปี 11 เดือนละ นะ เมษาก็จะครบ4 ปี เดี๋ยวปีหน้าเราก็มาลุ้นกัน ว่าจะมีลูกกินสักกี่ลูก นะได้กินได้ขายบ้างไหมนะครับ อันนี้เราก็ พูดคุยกันเรื่อยๆเล่นๆนะอย่าไป เพื่อนๆก็อย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากเรา เกิดมากัน อายุเราก็ผ่านเรื่องราวกันมาไม่น้อยแล้วล่ะแต่ละคน มีสตอรี่ของตัวเองกันทุกคนแล้วนะครับ แต่พอเวลามีปัญหาเราก็นึกถึง สิ่งที่เราเก่าๆเราได้เรียนรู้มานะครับ อันนี้ก็พาชมบรรยากาศ วันนี้ยังไม่ได้ ตัดหญ้าน่าจะปล่อยให้มันสูงขึ้นมาสักหน่อยนะครับแล้วก็หญ้า เอาไว้ในโคนนี่แหละแต่ อากาศมันยังไงไม่รู้ พอเช้าๆเนี่ยอากาศมันก็น่าอากาศมันก็เลยสบายสบาย ไม่ร้อนเกิน พอ 11 โมงไปถึงบ่ายๆเนี่ย โอ้โหมันร้อนแห้งๆนะครับ นั่นก็เลย มันมีนาแล้วล่ะมีนาเมษาเนี่ยมัน แต่หลังจากเข้าเมษาเนี่ยฝนก็น่ามาแล้วทางจังหวัดตราดนะครับ ชมบรรยากาศพาดู การเจริญเติบโตของสวนทุเรียน นะครับมันก็ คร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ชมบรรยากาศกัน แล้วก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็เริ่มแล้วเริ่ม ต้องตัดหญ้าละพอปล่อยขึ้นเร็วนะหญ้าเนี่ย มีเสียงนก นะครับก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพลินๆนะคุยกันเพลินๆในอดีตเราก็เคยได้ บวชได้ศึกษา ฉะนั้นมันก็มีอยู่นะเรานึกถึงอ่ะ เพราะมันตอนนี้มันก็ 2,500 กว่าปีแล้วล่ะ เขาเรียกว่าถ้าศาสนาพุทธเขาเรียกว่ากึ่งกลางพระพุทธศาสนา ตามคำทำนาย นะ ฉะนั้น แล้วเราก็เคยได้อ่านได้เรียนรู้มา ศึกษามาว่าหลังจาก ปลายไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกๆอย่างนะธาตุทั้งสี่เนี่ยก็จะเริ่มแรงขึ้นนะ ดิน น้ำลมไฟ มีแผ่นดินไหวที่มันไม่เคยเกิดเนี่ยมันก็เริ่มแล้ว น้ำที่มันไม่เคยท่วมนะมันก็จะท่วม มากขึ้นแล้วก็ท่วม นานขึ้น ลม ที่ มัน เกิดขึ้นสมัยก่อนก็อาจจะแรงแต่ก็เร็วเดี๋ยวนี้แรงแล้วมันก็จะช้านานนะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไฟ เวลามันไหม้หรือเวลามันติด มันก็จะนานขึ้น แรงขึ้นเหมือนกัน มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับสาเหตุ อันนี้ตามที่เรียนมานะไม่ได้ไปเจาะจงใคร สาเหตุที่มันเกิดขึ้น แบบนี้ เขาบอกว่า ในตำราเขาบอกว่า มนุษย์เรา ไม่ค่อยมีศีลห้านะ นี่อันนี้ไม่ได้ว่าใครเลยนะอันนี้เล่ากันฟังเฉยๆนะ อย่าไปมูลี่กันนะ <laughs> นะก็บอกว่า เมื่อมนุษย์ไม่ค่อยมีศีล ฉะนั้นก็ ไม่ว่าเริ่มต้นมาข้อที่หนึ่งการเบียดเบียน การเบียดเบียนเบียดเบียนก็เบียดเบียนมันก็จะแยกออกไปมันก็เยอะมากมายนะเอาแค่ คร่าวๆแล้วก็การ เบียดเบียน ลาปานา อทินา แล้วก็ไป กาเม นะ ไปมุสาไปสุรา นะครับมันก็ไม่ค่อยจะทุกคนไม่ค่อยจะยึดถือกันในศีลห้าแล้วล่ะ นะครับแต่ทีนี้เรา มาพูดกันกับเพื่อนๆนะคุยกันว่า ถ้าเราไม่ได้ทั้งห้าเนี่ยเราก็เริ่มจาก เอาสักข้อหนึ่งก่อน นะ พอเราเริ่มข้อหนึ่งก่อนแล้วเราก็อยากได้ข้อคือมันต้องเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเราจะไปเอาทีเดียวห้าข้อมันไม่ได้สังคมอะ ที่ผมสัมผัสมาอยู่มาหลายๆที่ตั้งแต่ ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกพี่ เป็นหัวหน้างานเป็นลูกน้องเขา ทุกชนชั้น สำหรับสังคม ไทย ที่ได้เคยสัมผัสมาด้วยตนเองคือการเอาเปรียบ นะ น้อยครั้งมาก หรือไม่มีเลยยังจำไม่ได้ว่าที่ไม่เอาเปรียบเรา นะ มันน้อยครั้งมากหรือว่าจำไม่ได้นะนึกไม่ออกว่า มีคนไหนที่ไม่เคยเอาเปรียบเรา เราเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงาน ต้องเอาเปรียบเราหน่อยนะกินหัวเรานิดนึงนะเราก็ภูมิใจ ทั้งที่เรารู้แต่บางเรื่อง บางจังหวะบางโอกาส เราก็ต้องยอมยอมไป นั่นแหละไอ้สิ่งที่เรายอมยอมไปนี่แหละเขาคิดว่า เราโง่ <laughs> เรา เพราะสภาวะในบางที เราไม่พร้อมเรื่องเงินเรื่องอะไร เพราะเราเป็นลูกจ้างนะ เงินมันก็เป็นตัวหนึ่งนะ ฉะนั้น เมื่อคนเรามันไม่มีศีลมากเนี่ย เขาบอกว่าธาตุทั้งสี่ ที่มันอยู่คู่กับเราอ่ะ มันก็จะรุนแรงขึ้น อันนี้ก็ พูดคุยกัน เพื่อเป็นแนวเฉยๆนะ จริงไม่จริงก็อย่าไปอะไรกันมากมายเราคุยกันฐานะเพื่อน นะครับให้ชมบรรยากาศ สวนทุเรียน ไปด้วยกัน มันก็ถึงเวลาแล้วเนี่ย ถึงเวลาที่จะต้องให้ปุ๋ยอีกแล้วนะมันก็ปกติ ให้ปุ๋ยตัดหญ้าตัดกิ่ง อะไรเนี่ยมัน พอเข้า3 ปีแล้วเรามีงานทุกวันเลยนะ เพราะหนึ่งเราเอาเงินจากที่เราจะจ้างคนงาน มาจ้างตัวเราเองเราทำเองนะครับ ฉะนั้นมัน จะไปหาเวลาว่าง แบบว่างทั้งวันมันไม่มี คือ มีเวลาไหนที่เรานั่นเราก็เข้าสวน เพราะเราเคยเป็นลูกจ้างเขาอะ สมัยนั้น300 กว่าบาทนี่ เกือบตายนะ คือมันเขาไม่ได้สนใจเราหรอก คือคุณต้องทำงานให้ได้ จะมาอ้างอะไรแล้วแต่ ป่วยไม่มาทำงาน ใช้ประกันสังคมไม่ได้ก็ บริษัทไม่รับผิดชอบ อะไรมันก็ เราก็ผ่านมา พอสมควรอย่างเราอยู่บ้านนอกเนี่ยนะ กลางคืนเนี่ย 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มเข้านอนกันแล้วนะ แต่ที่เราไปสัมผัส ชีวิตลูกจ้างเนี่ย ทุ่มหนึ่งครึ่งนะ ทุ่มหนึ่งอ่ะเราเริ่มจะเข้างานอ่ะ แล้วเราไปออกอีกทีก็ นู่นแหละเช้าแหละ พักเที่ยงคืนเนี่ย นั่นคือจังหวะของคนที่ว่า แล้วเรามาบอกกับคนที่เขาไม่เคยทำงานโรงงานอ่ะ บอกโอ้ยมันจะขนาดนั้นเลย เขาก็พูดไปอีก แต่จริงๆแล้วถามว่า เราเวลาเราเข้ากะกลางคืนเนี่ยเราก็ต้องหาเรื่องหลบเรื่องอู้ของเรานะ เพื่อความอยู่รอดมันก็เป็นแบบนั้นอีก วิถีของ การทำงานเนาะ ดังนั้นก็พูดคุยกันเรื่อยเปื่อยแหละเพื่อ ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ฟังกันบ้างไม่ฟังบ้างก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามา ชม นะ ก็ถ้า ถูกใจ เป็นเพื่อนกันหรือไม่ถูกใจยังไงเข้ามาดูก็ช่วยเป็นกำลังใจกันนิดนึงกดไลค์ให้สักนิดนึงนะครับ ไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไร นะไม่ใช่ว่า อยากจะ เป็นยูทูบเบอร์เขาเพราะว่า ทำ YouTube มันมีกฎกติกาของเขาอยู่ นะและเราเองเราก็ความรู้ไม่ได้มากขนาดนั้นว่า พอมันไม่ได้ตามเกณฑ์เขาเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่เราก็อยากเก็บเรื่องราว ของเราไว้เผื่อ วันที่ เราไม่ได้ถ่ายคลิปหรืออะไรนานๆเราก็มาดู สักครั้งหนึ่งว่าปีนั้น ทุเรียนของเราเริ่มต้นแล้วมันไปถึงไหนนะครับ ดังนั้นก็บรรยากาศคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีเคราะห์ก็เคราะห์ไม่ดีก็ให้หายให้คลาย เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณครับ